เมื่อวานเพิ่นถ่าย เอ็ม วี แฟนเก่าเหงาอยู่เด้ติชื่อเพลง น้องอายก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งจะ เพื่อเพิ่นเพิ่งจะหัด เพิ่นเพิ่งจะหัดเต้นไปน้ำมูน้ำพีพีเขา เมื่อนั้นเพิ่นว่าย่าหนูจะเต้นมาสั่นว่าย่าวันนี้หนูจะเต้นหนูจะซ้อมเต้นเพิ่นว่ากำลังซ้อมนะคะ
คนหมองหนึ่งกล่องหมองหนึ่ง
พี่เนทกลับแล้วค่ะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเพิ่นเนาะพี่น้อง งานใครงานมัน
ให้ทอดไปหน่อยสิ
ถ้ารับเชิญก็มา ถ้าเพิ่นว่าง ถ้าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บ่ได้มา รอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยบัดนี้หิวข้าวอีหลีเนาะ โอ้ยกรีดเพิ่นบ่นี่
หยิบตัว
พี่มี เดี๋ยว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 
แล้วจะถึงรีวิวได้ปะเนี่ย
พี่ <laughs> ไปหาของมาขายมาดามบอลลูนนั่นรีวิวให้ก่อน
อืมเบอร์แต่ว่าสิให้รีวิวมา
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ที่อยู่ ที่ส่งแบบไหนล่ะฮึ ส่งไปในแชทนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปในแชทนะคะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยไปก็มันมากรีดเพิ่นมาสั่น <laughs> จะไปห้องไปห้องส่วนโตก่อนพุ่นโอ้ย
เอา สู้ดีดิ
เอาชูกะสิมาเอาเทียหลังตัวมันหิวไปบ่ได้
ค่าโทรศัพท์ติ
มันขาด <laughs> อันเดี๋ยวได้มาอีก
ค่าโทรศัพท์ พี่ขออ่านมาอีก
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด มีงานอีกวันไหนเหรอ ไลฟ์ไลฟ์กลุ่ม ไลฟ์กลุ่มเป็นที่สิบเจ็ดนะคะ แล้ววันวันวันที่สิบแปด รับเชิญ สิบแปดหรือเปล่า รับเชิญอันสาวน้อย พ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ อันนี้ห้องส่วนตัวพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยเห็นพี่มิลินมิลินไปโรงเรียนนะคะ มิลินมันไปโรงเรียนค่ะ ยังมาแรงมาพุ่นแค่เดียวพุ่นละ เพราะว่ามิลินเดี๋ยวนี้ <coughs> เพิ่นบ่ท่าเล่นมาฮอดเพิ่นก็สิเฮ็ดการบ้าน มาฮอดก็สิเฮ็ดการบ้าน เล่นตามประสาเขาก็จะไปหาพี่กิ๊ก มิรินไปโรงเรียนนะคะ นี่เป็นห้อง แม่ก็จะมานอนเล่นอยู่ในห้องนี่ เย็น อันนี้ บ้านแสนปากดีอยู่ติดกันพี่น้อง คนงานก็ทำงานนะคะ นอนเล่นเย็นไม่ต้องเปิดแอร์ยากค่ะมัน ห้องนี้เย็นเปิดแต่พัดลม เมื่อวานก็มานอนนี่ลูกโอ้ยตื่นขึ้นหกโมงพะละ หกโมงแรงเนอะพี่น้อง <laughs> น้องตื่นขึ้นยังไงล่ะวะหกโมง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าว่าคาดว่าจะได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวสักก่อน พี่น้อง งานไวมากใช่ค่ะ ทำเร็วมาก <coughs> อะไรเป็นไรเหรอ กินยังเป็นยังเขากินเมื่อไรคะ นี่
ว่าสิแบ่งจักหน่อยนึงกูก็ย่านมึงมายิ้ม
ไม่ใช่พูดแล้วฟัดหยังฟัดบักทั่วที มาตำไว้ไว้พอได้ใส่จักหยุม แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวพุ่น ครัวทั่วเพิ่นก็ครัวเองนี่พี่น้อง แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ติดตามทุกๆคนนะคะโอ้ย
จำไปตอนแรกไงนึกว่ากำนันแพรก็นะแล้วก็ผมดำใช่ไหมแล้วก็นั่งหน้าผมแบบ ก็เลยก็จะแบบทำไมนั่งไปอย่างนี้วะ
เอามาถั่ว
ก็เลยมองไปเอ้าไม่ไม่ใช่นี่หว่า
ก๋วยเตี๋ยวเมีย
เหมือนเหมือนเปี้ยเลย
ตอนนี้เล็กน้อยก็จะเงียบพี่น้อง คุณครูนัดเจอกันอีกทีสองทุ่มนะคะ คุณร้าน ลูร้านลูกชิ้นกับบ่มี
ยัง
ลูกชิ้นร้านลูกชิ้น เขาบ่ทันได้ใส่ถัง
เส้นอะไรคะ
เส้นเดิม
เส้นเล็ก หรือไม่เอาเส้นเส้นหมี่กับเส้นเล็กน่ะ
เส้นหมี่สิไม่เคยกินเส้นเล็ก
นี่หอยไปทางไหนเนาะ
อืม เดี๋ยวก็ปิดร้านนอน
เดี๋ยวก็จะไปเก็บเห็ดแล้วนี่
นอนเล่น
สองทุ่มจะมาเปิดอีกที
นี่ แม่แม่แม่ค่ะ ขายเฉพาะเที่ยงพี่น้องผู้ใดจากตอนบ่ายนี่แล้วโลด เปิดอีกเที่ยสองทุ่มกับว่าแม่มันจะเปิดโดนเด้สี่ทุ่มปิด
เออ
ผู้ทันก็ทันผู้บ่ทันก็บ่ต้องบ่ต้องกิน
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวเวลาเด้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวการเวลา
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเวลาพะสัน
ก๋วยเตี๋ยวการเวลาเนาะ เวลาอยากขายกับเวลาบ่อยากขาย
โอ้ถูกต้อง แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าก็เที่ยงบวกกันก่อนมาที่นี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นะคะ เจอกันใหม่สองทุ่มค่ะพี่น้องเจอกันใหม่สองทุ่มนะคะ